กลายเป็นที่พูดถึงบนโซเชียลในตอนนี้กับละครนางฟ้าไร้นามทางช่อง ThaiPBS ที่หยิบเรื่องจริงของแพทย์หญิงดร.คุณเพียร เวชบุลมาถ่ายทอดลงจอแก้วเธอคือแพทย์หญิงคนแรกที่จบการศึกษาด้านกามโรคและได้ชื่อว่าแม่พระของเหล่าโสเภณีเพราะเธอคือผู้สร้างคุณูปการอันใหญ่หลวงแก่วงการแพทย์ของไทยแต่น้อยคนนักที่จะรู้จักชื่อและผลงานของคุณหมอท่านนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เด็กหญิงเพียรถือกำเนิดมาในตระกูลฮุนตระกูลคหบดีเมืองลำปางพออายุได้เจ็ดขวบก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพมหานครที่โรงเรียนเสาวภาและจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ก่อนไปสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนแพทยาลัยศิริราชพยาบาลแต่น่าเศร้าที่เธอถูกปฏิเสธจากที่นี่เพียงเพราะเป็นผู้หญิงต่อมาเด็กสาวได้หนีผู้เป็นพ่อไปเรียนด้านภาษาฝรั่งเศสที่โรงเรียนเซนต์ปอลคอนแวนต์เมืองไซ่ง่อนประเทศเวียดนามเป็นเวลาหนึ่งปีก่อนจะกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์และโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อยู่ราวสองปีแล้วจึงข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปศึกษาต่อที่โรงเรียนลีเชบูมาเฟมองที่ประเทศฝรั่งเศสระหว่างนั้นแม้เธอจะได้รับทุนการศึกษาจากการสอบชิงทุนแต่พอหมดทุนเพียรก็ต้องใช้ความเพียรสมชื่อออกไปทำงานได้เงินมาแล้วจึงกลับมาเรียนต่อและใช้เวลาศึกษากว่าสิบห้าปีจนคว้าปริญญาทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยปารีสมาได้ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หมอเพียรได้เดินทางกลับบ้านเกิดและรับราชการเป็นแพทย์โทกรมสาธารณสุขก่อนจะย้ายมาสังกัดแผนกกามโรคในอีกสี่ปีต่อมาทำให้คุณหมอได้เห็นปัญหาของประชาชนที่มารักษากามโรคโดยเฉพาะหญิงขายบริการซึ่งในสังคมตอนนั้นว่ากันว่ามีโสเภณีมากถึง สองหมื่น คนคำกล่าวที่ว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครคงเปรียบได้กับชีวิตของหมอเพียรเพราะเธอเคยถึงขั้นเรียนยูโดปลอมตัวเข้าไปในซ่องและสถานบันเทิงเพื่อไปรักษาผู้ป่วยกามโรคและเกลี้ยกล่อมให้สาวๆเลิกอาชีพขายบริการคุณหมอยังได้ก่อตั้งมาตาภาวะสถานเพื่อช่วยผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์และรับเลี้ยงเด็กที่เกิดนอกสมรสซึ่งกรมหมื่นพิทยาลาภพฤทยากรได้ประทานนามใหม่ให้ว่าพิระยานุเคราะห์มูลนิธิและก่อตั้งบ้านเกร็ดตระการเพื่อเป็นสถานฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้หญิงโสเภณีเลิกทำอาชีพนี้เธอรับอุปการะเด็กๆในฐานะแม่บุญธรรมและใช้นามสกุลฮุนตระกูลแต่ญาติของคุณหมอขอให้ใช้นามสกุลอื่นสมเด็จย่าจึงพระราชทานนามสกุลเวชบุญให้แก่เด็กกำพร้าเหล่านั้นต่อมาคุณหมอก็ได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเวชบุญด้วยทำให้หมอเพียรเป็นแม่ที่มีลูกกว่า สี่พัน คนและเด็กๆเหล่านั้นก็ได้รับความรักและมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นคุณความดีของแพทย์หญิงท่านนี้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในบ้านเกิดและในระดับโลกจนได้รับการยกย่องจากสถาบันต่างๆมากมายถึงขั้นฮอลลีวูดมาขอชีวประวัติไปทำภาพยนตร์เรื่องผู้หญิงมหัศจรรย์และนิตยสาร Reader Digest ก็ได้ตีพิมพ์เรื่องราวของหมอเพียรไปทั่วโลกท่านถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมอายุ แปดสิบหก ปีและนี่คือชีวิตของผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีหัวใจแห่งการช่วยเหลืออันยิ่งใหญ่แน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยแต่ชื่อของพวกเขาหรือเธอหล่นหายไปโดยมีเหตุผลเพียงเพราะเป็นแค่ผู้หญิงหรือไม่ถูกยอมรับในสังคมในสมัยนั้นก็เป็นได้